สวัสดีพี่น้องนะคะ วันนี้เราอยู่ในหัวข้อ มีชีวิตอย่างมีจุดประสงค์ หรือมีชีวิตอย่างมีวัตถุประสงค์ ทำไมเราเลือกหัวข้อนี้มาพูดคุยกัน เพราะว่าหลายคนไม่ได้มีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้อย่างมีวัตถุประสงค์ หลายคนมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้เพียงแค่หายใจไปวันๆ โดนด่าไปวันๆ เป็นทาสไปวันๆ เป็นเครื่องมือของใครสักคนหนึ่งไปวันๆ เสพติดไปวันๆ มีชีวิตสำเร็จเทเมาไปวันๆ โดยที่เขาไม่มีกำลังใจหรือไม่มีแรงใจที่จะเปลี่ยนแปลงอะไร หรือเคยพยายามเปลี่ยนแปลงแล้ว แต่มันก็เหมือนไม่ ไม่รู้จะเปลี่ยนแปลงไปทำไม คิดว่าชีวิตที่กำลังเผชิญอยู่ก็ไม่ได้ดีหรอก แต่ว่ามันคงหลุดไม่ได้นะคะ หากเรากำลังดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อแบบนี้ค่ะ พี่น้องมันจะทำให้ชีวิตของเรานะคะ ขาดวัตถุประสงค์ที่พระเจ้าสร้างเรามา หรือใครก็ตามที่ฟังไลฟ์นี้นะคะ ไม่ได้เชื่อพระเจ้า แต่ก็หมายความว่าเรากำลังใช้ชีวิตแบบเลื่อนลอยแบบรู้สึกว่าชีวิตนี้ไม่ได้มีคุณค่าอะไร เราใช้ชีวิตเรากับว่าเราแค่มาใช้ลมหายใจไปวันๆ ลมหายใจเข้าออกไปวันๆ หากเราลองนั่งสงบนิ่งกับตัวเองนะคะ พี่น้องจริงๆแล้วเราเป็นสิ่งทรงสร้างที่วิเศษมากสำหรับโลกใบนี้ โลกใบนี้จะไม่มีความหมายเลยหากไม่มีมนุษย์ และหากไม่มีคุณนะคะ ที่เป็นตัวละครหลักในชีวิตของท่านเองในตอนนี้ใช่ค่ะ ในชีวิตของคนอื่น ในชีวิตของโลกของคนอื่น คุณอาจจะไม่ได้สำคัญเท่ากับชีวิตของเขา แต่คุณกำลังสำคัญกับพระผู้สร้าง หรือคนที่สร้างคุณมา และคุณก็กำลังสำคัญมากๆกับตัวเอง เพราะฉะนั้นวันนี้อยากให้พี่น้องนะคะ ที่ฟัง ไลฟ์นี้ ที่ฟังคลิปเสียงนี้นะคะ ได้รู้วัตถุประสงค์ในการที่ตัวเองเกิดมาบนโลกใบนี้ แน่นอนค่ะ ท่านทุกคนเกิดมาเป็นมนุษย์ และไม่มีสิ่งมีชีวิตใดเลย ไม่มีสัตว์ชนิดใดเลยที่มีคุณสมบัติเหมือนมนุษย์ ไม่มีสัตว์เลี้ยงตัวไหนที่เราเลี้ยงลุกขึ้นมาที่จะสำนึกผิดหรือลุกขึ้นมาเพื่อสำนึกถึงความดีที่เราเลี้ยงเขา และไปหาเงินให้เรามาเลี้ยงดูเรายามเราเจ็บป่วย ไม่มีเลย เพราะฉะนั้นมนุษย์เป็นสิ่งที่ ประเสริฐแล้วก็เป็นสิ่งที่ล้ำค่ามากๆที่องค์พระผู้เป็นเจ้านะคะหรือพระผู้สร้างเนี่ยสร้างท่านขึ้นมา และในขณะเดียวกันชีวิตของท่านก็ไม่เหมือนใคร ท่านมีแค่หนึ่งเดียวบนโลกใบนี้ แสดงว่าท่านเป็นคนที่สำคัญมากๆแต่ไม่ได้หมายความว่าคนอื่นไม่สำคัญ นะคะคนอื่นเขาก็สำคัญในโลกของเขานะคะเพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้องเคารพซึ่งกันและกันแต่กำลังจะให้ท่านนะคะเห็นคุณค่าในตัวเองอย่างเช่นท่านไปที่ร้านซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะท่านจะเห็น สิ่งของมากมายเลยสมมุติว่าท่านกำลังไปมองหา ผงซักฟอกนะคะหรือว่า น้ำยาซักผ้าเนี่ยท่านจะเห็นหลายยี่ห้อ ท่านจะเห็น หลายสูตรมากนะคะ และในขณะเดียวกันที่ท่านกำลังมองน้ำยาซักผ้านั้น มันก็มีแบบเดียวกันที่ท่านมองเนี่ย ทั่วประเทศเลยบางยี่ห้อเนี่ยมีทั่วโลกเลย มีเยอะมากๆนะคะไม่ได้มีแค่ชิ้นเดียว นะคะหรือแม้กระทั่ง ท่านซื้อโทรศัพท์นะคะท่านกำลังซื้อ iPhone ซื้อสมาร์ทโฟนยี่ห้อต่างๆนะคะ ท่านคิดว่ามันดูแพงเลยใช่ไหมคะท่านรู้สึกว่ามันมีมูลค่ามากเลยนะคะเพราะว่า มีสิ่งบันเทิงใจให้ท่านมีอินเทอร์เน็ตให้ท่านแล้วก็ดูน่าตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจแล้วก็มีราคาที่สูง นะคะแต่เมื่อท่านซื้อมา แล้ว ท่านก็ให้คุณค่ามันนะคะแต่โทรศัพท์ที่ท่านถือนั้นมีทั่วโลกเลยไม่ได้มีแค่ เครื่องที่ท่านถืออยู่เครื่องเดียว แต่กลับมีทั่วโลกเลยที่เป็นแบบนี้ ที่ใช้งานได้แบบนี้ นะคะที่ส่งเสียงแบบนี้ทำได้เหมือนกัน แต่ในขณะเดียวกันนะคะพี่น้อง พี่น้องรู้ไหมคะว่าชีวิตของพี่น้องเนี่ย มีชีวิตเดียว พี่น้องรู้ไหมคะว่าคนที่หน้าตาเหมือนพี่น้องเนี่ย มีแค่คนเดียวบนโลกใบนี้ คนที่มีนิสัยและมีเสียงแบบนี้เนี่ย มีแค่คนเดียวบนโลกใบนี้ บนโลกใบนี้นะคะความจริงก็คือไม่มีใครหน้าซ้ำกันเลย ไม่มีใครมี ดี เอ็น เอ ที่เหมือนกัน แม้กระทั่งเกิดหลายชาติแล้วนะคะตามความเชื่อของของมนุษย์ทั่วไปนะคะที่คิดว่าตัวเองเกิดมาหลายชาติแล้วแต่จริงๆแล้วไม่ว่าจะกี่ พันปีที่มีมนุษย์เกิดขึ้นมาไม่มีใครสักคนหนึ่งที่หน้าตาเหมือนกัน <coughs> ไม่มีใครสักคนหนึ่งที่ มีลักษณะรูปร่าง หน้าตาลักษณะนิสัยเหมือนกัน ถ้าพูดถึงความคล้ายแน่นอนค่ะมันมีความคล้าย แต่ให้เหมือนกันเลยไม่มี เพราะฉะนั้นชีวิตของท่านเป็นชีวิตที่ยูนิคค่ะเป็นชีวิตที่ เป็น limited edition เป็นสิ่งล้ำค่าสิ่งเดียวบนโลกใบนี้ นะคะเพราะฉะนั้น ทุกอย่างบนโลกใบนี้ ต้องมีวัตถุประสงค์ในการเกิดมาทำไมพระเจ้าต้องเขียนชีวิตท่านขึ้นมาบนโลกใบนี้ ทำไมพระเจ้าสร้างนกขึ้นมาให้มันร้องให้มันโบยบินให้มัน เปล่งเสียงสรรเสริญองค์พระผู้เป็นเจ้าทำไมพระเจ้าต้องสร้างสัตว์ทะเลขึ้นมา ทำไมพระเจ้าสร้างระบบนิเวศขึ้นมาทำไมพระเจ้าสร้างต้นไม้ที่มาให้ออกซิเจนกับมนุษย์ ทำไมพระเจ้าสร้างแสงแดด ทำไมพระเจ้าสร้างก้อนหิน ทุกอย่าง ที่พระเจ้าสร้างมีวัตถุประสงค์ของพระองค์เพราะฉะนั้นตัวท่านเอง ตัวท่านเองหากท่านยังไม่รู้ว่าท่านกำลังมีชีวิตอยู่ทำไม หากท่านยังไม่รู้ว่าท่านมีลมหายใจทำไมท่านมีความรู้สึกทำไมทำไมท่านต้องรักคนนั้นทำไมท่านต้องมีความคิดถึงทำไมท่านต้องมีความปรารถนาทำไมท่านต้องมีความฝันมาตั้งแต่เด็ก หากท่านไม่รู้ ว่าทำไมท่านต้องมี ท่านยังไม่เจอตัวจริงของตัวเองนะคะ จุนกำลังจะพาท่านเข้าไปในจุดที่ ลึกระดับว่า ใครเป็นผู้ที่สร้างท่านและท่านเกิดมาเพื่อมีวัตถุประสงค์ไม่ใช่แค่เกิดมาฝันอยากเป็นหมออยากเป็นนายกอยากเป็นตำรวจอย่างเดียว สิ่งเหล่านั้นมันเป็นเหมือนบทละครที่ท่านจะต้องมามีบทบาทบนโลกใบนี้แต่สุดท้ายแล้วทุกอย่างบนโลกใบนี้นะคะจะต้องมลายหายไป จะต้องดับสูญไป ทุกอย่างที่มันเกิดเรื่องราวบนโลกใบนี้มันต้องมีวันจบเหมือนละคร แต่ในขณะเดียวกันไม่ได้พูดเพื่อให้ท่านไม่ทำสิ่งใดเลยและไม่ได้พูดเพื่อให้เราท้อแท้ว่าไหนๆมันก็ต้องจบอยู่แล้วงั้นก็ไม่ทำดีกว่าเปล่า เพราะว่าหากละครที่เขียนมา มันไม่มีคนเล่นบทนี้หรือ นะคะบทนี้นะคะที่พระเจ้าเขียนไว้ ท่านไม่ได้เล่น ตามบทที่พระเจ้าสร้างหรือพระเจ้ากำหนดนะคะ ก็หมายถึงวัตถุประสงค์ในการมีชีวิตของท่านนั้นยังไม่สำเร็จ ท่านยังไม่พบท่านยังไม่เจอความหมายที่แท้จริงที่ตัวเองกำลังเกิดมา เป็นเหตุผลที่วัยรุ่นหลายคนหรือคนที่กำลังเป็นคนรุ่นใหม่วิ่งค้นหาตัวตนก็ไม่ได้คำตอบสักทีหาคำตอบในชีวิตไม่ได้สักทีดังนั้นก็ไม่เลยดังนั้นก็เลยไม่รู้ว่าอันนี้ใช่หรือไม่ใช่ เมื่อพยายามค้นหาคำตอบในชีวิตแล้วสุดท้ายเขาก็กลับมาแล้วก็รู้ว่าเอาอันนี้ไม่ใช่ฉัน ประเด็นคือ หลายคนไม่รู้ด้วยซ้ำว่าฉันกำลังทำงานเนี้ยไปทำไม ไม่ใช่แค่ช่วยคน แต่เรากำลังทำไปทำไม พอเราทำไปสักพักหนึ่งเราจะรู้สึกถึงจุดอิ่มตัว เคยได้ยินใช่ไหมคะที่คำว่า หมด passion แล้ว ไม่มีแรงบันดาลใจแล้วไม่มีจุดขับเคลื่อนแล้ว เพราะว่าจุดขับเคลื่อนของมนุษย์ทุกคนนะคะ ส่วนมากแล้วนะคะสำหรับคนที่ไม่รู้จักวัตถุประสงค์ของการเกิดมา ก็ เกิดมาเพื่อช่วยเหลือคนเกิดมาเพื่อรักเกิดมาเพื่อใช้เวรใช้กรรมเกิดมาเพื่อ ทำสิ่งดีเกิดมาเพื่อทำความดี อะไรก็แล้วแต่สุดท้ายแล้วนะคะหากเรายังไม่รู้ว่า เราเกิดมาทำไมที่แท้จริงมันก็จะกลายเป็น passion มันหมดอยู่ดี เพราะวันหนึ่งเราจะรู้สึกเหนื่อยเพราะวันหนึ่งเราจะรู้สึกหดหู่เพราะวันหนึ่งเราจะผิดหวังเพราะวันหนึ่งคนที่เราเคยช่วยเหลือมากๆก็จะทำร้ายเราเพราะวันเพราะฉะนั้นวันหนึ่งคนที่เราช่วยเหลือมากๆก็จะไม่เกิดผล นะคะแล้วเราก็จะรู้สึกท้อแท้ใจเพราะฉะนั้นวันหนึ่งเงินเราที่ช่วยเหลือเขามันก็อาจจะหมดก็ได้นะคะมันก็เลย ไม่มีวันจบสิ้นสักทีเพราะว่าคนจนก็ยังจะมีอยู่ตลอดไป นะคะ แต่ คำตอบที่แท้จริงนะคะ ที่ท่านทุกคนนะคะเราทุกคนเกิดมา ท่านทุกคนเกิดมา โดยมีวัตถุประสงค์ของพระผู้สร้าง คำตอบมันอาจจะฟังดู ไม่ค่อยสมเหตุสมผลกับหลายๆคนและคำตอบก็อาจจะฟังดู ตื้นๆคำตอบมันอาจจะฟังดู ไม่ค่อยมีอะไรน่าคิดสักเท่าไหร่ นะคะแต่ว่าสิ่งที่ข้าพเจ้ากำลังจะพูดไปสิ่งที่จุนกำลังจะพูดไปนะคะ มันเป็นคำตอบที่ลึกซึ้งมากๆหากท่านฟังแล้วท่านอาจจะรู้สึกมันตื้นแต่จริงๆแล้วมันลึกซึ้งมากๆจุนอยากที่จะให้ท่านได้มีประสบการณ์ กับสิ่งนี้มากๆว่าท่านเกิดมาทำไม คำตอบของคำถาม ที่ว่าเราเกิดมามีวัตถุประสงค์อะไร นะคะ มันทั้งหมดมันรวมอยู่ในคำตอบเดียวทั้งหมดเลย นั่นก็คือท่านเกิดมาเพื่อ ที่จะถูกรัก นะคะท่านเกิดมาเพื่อที่จะถูกรัก ท่านเกิดมาเพื่อที่จะ ถูกรัก โดย การที่พระเจ้า ใส่วัตถุประสงค์ในชีวิตของท่านด้วยความรักที่พระองค์มีให้ท่าน พี่น้องรู้ไหมคะว่า เวลาที่เรามีลูกอะค่ะเราคงไม่อยากให้ลูกเราอะทำอะไรไม่เป็นเลย เราคงไม่อยากให้ลูกเราแม้กระทั่งเราจะรวยหรือเราจะมีเงินมีทองมากเท่าไหร่เราคงไม่อยากให้ลูกเรา นั่งเสพแต่ความสุขไปวันๆเราคงไม่อยากให้ลูกเราค้นพบความสามารถของตัวเองเลยแน่นอนค่ะเราคนที่เป็นพ่อเป็นแม่ค่ะเราอยากให้ลูกของเราค่ะมีความสุขกับตัวเองมีความสุขกับการที่เขาได้เกิดมาเป็นมนุษย์และเขาได้ทำบางสิ่งบางอย่างแสดงว่าความรักของเราอะค่ะมันคือความรักที่ผ่าน ทักษะหรือผ่านวัตถุประสงค์การทรงเรียก ที่พระเจ้าใส่ไว้ให้กับเรา พี่น้องทุกคนเกิดมา เพื่อที่จะถูกรักจากองค์พระผู้เป็นเจ้า เมื่อความรักของพระเจ้าค่ะ ได้เติมเต็มเข้ามาในชีวิตของเราแล้ว ชีวิตของเราจะค่อยๆเปลี่ยนมุมมอง เราจะค่อยๆมองโลกใบนี้ เปลี่ยนไป จากที่เราเคยมองในแง่ร้ายตลอด เราจะ มองด้วยหัวใจที่ขอบพระคุณพระเจ้า แม้ในกระทั่งที่แม้ในวันที่เราเจอความยากลำบากหรือเจอปัญหาในชีวิตของเราเจอ การสูญเสียบางอย่าง พระเจ้าก็ยัง ให้ความรักที่หวานหอม ดั่งน้ำผึ้ง ให้กับเราเพื่อให้เราได้ซึมซับถึงความรักขององค์พระผู้เป็นเจ้า พี่น้องคะ มนุษย์เราถูกสร้างมาโดยความรัก พี่น้องสังเกตไหมคะว่า เรา ถูกสร้างมาเพราะความรักทุกอย่างถูกสร้างมาเพราะความรัก พ่อกับแม่เรารักกันก็เลยเกิดมาเป็นเรา ขออนุญาตที่จะพูดในธรรมชาติที่เป็นจริงไม่ได้พูดในธรรมชาติที่ผิดปกติ หากเกิดความผิดปกติก็คืออาจจะมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นแล้วท้องหรือเอ่อ พ่อแม่ไม่ได้อยู่ด้วยกันไม่ได้รักกันหรืออะไรก็ตามอันนั้นคือมันมันไม่ใช่เรื่องปกติใช่ไหมคะแต่ถ้าเป็นเรื่องที่พระเจ้าสร้างขึ้นมาก็คือสองคนชายหญิงรักกันแต่งงานกัน และก็มีครอบครัว แสดงว่าเราทุกคนนะคะเกิดมาด้วยพื้นฐานของความรัก และทุกสิ่งที่พระเจ้าสร้างพระเจ้าก็สร้างด้วยความรักแสดงว่าพระเจ้าสร้างพี่น้องนะคะด้วยความรักที่พระองค์ทรงรักพี่น้อง ตั้งแต่ก่อนที่จะอยู่ในครรภ์ของมารดาในพระคัมภีร์ไบเบิลบอกว่าพระเจ้าทรงรู้จักเราก่อนที่เราจะอยู่ในครรภ์ของมารดาแสดงว่าความสามารถทักษะพิเศษหรือนิสัยใจคอพระเจ้าเป็นคนใส่ เข้ามาให้เรา หากจะบอกว่าเรามีนิสัยที่เหมือนกันกับพ่อหรือเหมือนกันกับแม่ มันก็ไม่ทั้งหมด ไม่งั้นเราจะไม่เคยทะเลาะกับพ่อกับแม่เลยนะคะหากเราเข้ากันได้กับพ่อกับแม่เลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกอย่างเลยนะคะเป็นพิบเดียวกันเลยอะค่ะ มันก็ หมายความว่า คนที่สร้างพี่น้องก็คือพ่อกับแม่ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้นะคะเพราะว่าพ่อกับแม่เรา ก็ไม่ได้มีความสามารถ ที่จะรู้ว่าเยื่อบุในตาเนี่ยถูกสร้างโดย อะไรสร้างยังไงแล้วจะแยกตาดำออกจากตาขาวยังไงคือพ่อแม่เราก็ไม่ได้มีความรู้อะไรแบบนั้นนะคะเพราะฉะนั้น นี่คือคำตอบ พี่น้องเกิดมาเพื่อถูกพระเจ้ารัก และถูกความรักของพระเจ้าเติมเต็มในชีวิตของพี่น้อง และแน่นอนค่ะเมื่อพระเจ้ารักพี่น้อง หมายความว่าพี่น้องกำลังจะได้เห็นวัตถุประสงค์ในการที่พี่น้องเกิดมา เพื่อบางสิ่งบางอย่างที่มีคุณค่าผ่านทางความรักของพระเจ้า เพราะความรักของพระเจ้าทำให้เราค้นพบตัวเอง เพราะความรักของพระเจ้าทำให้เรามั่นใจ ทำให้เราอยู่ในการปกป้องขององค์พระผู้เป็นเจ้าและรู้ว่าเราเป็นใครที่แท้จริง เพราะเราจะไม่รู้เลยว่าเราเป็นใครหากเราไม่รู้ว่าใครคือพระผู้สร้างเรา แน่นอนบนโลกใบนี้เรารู้จักแค่พ่อแม่และเราเป็นลูกของพ่อแม่แต่นั่นก็ยังไม่ใช่จิ๊กซอว์ตัวสุดท้ายที่จะรู้ว่าฉันเป็นใครและมีต้นกำเนิดมาจากไหน พี่น้องรู้ไหมคะว่ากุหลาบเนี่ยเวลา มันไปอยู่ใน ทุ่งลาเวนเดอร์ มันมองตัวเองในแม่น้ำแล้วสะท้อนขึ้นมามันเห็นความแตกต่างของตัวเอง ซึ่งมันไม่รู้เลยว่าทำไมมันมาอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์ได้ แล้วมันก็พยายามที่จะมีพฤติกรรมเหมือนทุ่งลาเวนเดอร์ มันก็พยายามที่จะส่งกลิ่นหอมหรือทำอะไรก็ตามที่เป็นลักษณะของทุ่งลาเวนเดอร์ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย เขาไม่รู้เลยว่าเขาอ่ะเป็นกุหลาบที่มีหนามและมีกลิ่นเฉพาะ มีใบที่นุ่ม มีหลากสี <coughs> แสดงว่า เราจะรู้จักตัวเราได้อะเราต้องรู้จักต้นกำเนิดของเรา ต้นกำเนิดของเราซึ่งไม่ใช่แค่พ่อกับแม่ค่ะแต่เป็นต้นกำเนิดที่ใครเป็นผู้สร้างเรา แล้วจุดประสงค์ของพระผู้สร้างคืออะไรที่สร้างเราขึ้นมา ใช่ไหมคะยกตัวอย่างเช่นมีคนที่สร้าง โทรศัพท์ขึ้นมาเขามีวัตถุประสงค์ที่จะสร้างโทรศัพท์ขึ้นมาโทรศัพท์สร้างขึ้นมาทำไมไว้โทรไว้ทำวิดีโอได้ไว้เล่น Facebook ได้ไว้เล่น YouTube ได้ นะคะไว้ค้นหา เอ่อ จี พี เอส ได้วัตถุประสงค์ในการซื้อโทรศัพท์มือถือ ของเราคืออะไร ต่างคนก็ไม่เหมือนกันค่ะบางคนก็ซื้อมาเพื่อไลฟ์สดอย่างเดียวหรือซื้อมาเพื่ออัดวิดีโออย่างเดียวไม่ได้ใช้โทรนะเครื่องนี้ใช้โทรอีกเครื่องหนึ่ง วัตถุประสงค์ในการที่ พระเจ้าสร้างเราคืออะไร สิ่งเดียวหรือหนทางเดียวที่เราจะรู้ว่าอะไรคือวัตถุประสงค์ในการสร้างเราคือการที่เรากลับไปหาองค์พระผู้เป็นเจ้า การที่เรากลับ ไปหาความรักดั้งเดิมที่พระเจ้าสร้างเรา จะทำให้เรารู้ว่าวัตถุประสงค์ในการมีชีวิตของเราคืออะไร และสำหรับใครสักคนหนึ่งนะคะ บางคนที่กำลังนอนติดเตียง ที่กำลังมีโรคภัยไข้เจ็บ หรือที่กำลัง มีอายุเยอะแล้วระทมทุกข์อยู่หรืออยู่คนเดียวหรือเป็นม่าย ท่านไม่ได้ สายเกินไปที่จะรู้ว่าท่านเกิดมาทำไม อย่าท้อใจ กับบริบททางร่างกายของท่าน มันไม่มีคำว่าสายเกินไปสำหรับการที่เราจะรู้จักว่าเราเป็นใคร เพื่อให้ความปิติยินดีและให้ความชื่นชมยินดีได้เกิดขึ้นในชีวิตของท่าน ท่านสามารถเข้ามาหาจุดประสงค์ในการทรงสร้างจากองค์พระผู้เป็นเจ้าได้ วัตถุประสงค์ที่พระเจ้าสร้างท่านคืออะไร ท่านสามารถที่จะเข้ามาหาองค์พระผู้เป็นเจ้าได้ เอเมน ในสดุดีบทที่สามข้อที่ห้าบอกว่าข้าพเจ้าเอนกายและก็หลับไป ข้าพเจ้าตื่นขึ้นอีก เพราะพระองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงค้ำจุนข้าพเจ้า พี่น้องคะ ไม่ว่าเราจะเอนกาย ไม่ว่าเราจะนอนหลับไป และตื่นขึ้นมาอีก พระเจ้าก็เป็นผู้นั้นที่อยู่ดูแลเราตลอดเวลา พระเจ้าก็เป็นผู้นั้นที่กำลังมองดูเราอยู่ หากเรามอบทุกอย่างทุกสิ่งให้กับองค์พระผู้เป็นเจ้าให้อยู่ในมือขององค์พระผู้เป็นเจ้า ขอที่พระเจ้าจะช่วยเหลือเรา ขอที่พระเจ้าจะเปิดเผยความ สับสนวุ่นวายในชีวิตของเรา ขอที่พระเจ้าจะเป็นผู้นั้นที่ให้คำตอบกับความใคร่รู้ของเรา ให้เราได้รู้คำตอบว่าเรามีวัตถุประสงค์อะไรในชีวิตเพื่อที่คำ เสียใจคำบ่นต่อว่าชีวิตของเรานั้นจะหายไป เพราะปัญหาที่รบกวนใจท่านอยู่ตอนนี้ก็คือสิ่งที่ท่าน ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นใครแล้วเกิดมาทำไมแล้วจำเป็นจะต้องเหมือนคนอื่นไหมมันเลยทำให้ท่านมีความรู้สึกอิจฉาคนอื่นหรือเปรียบเทียบกับตัวเอง ตัวเองกับคนอื่นหรือมีปัญหาที่ทำให้ท่านนั้นพร่ำบ่นอยู่ในทุกๆวัน หลายคนเนี่ยมองไม่เห็นเลยด้วยซ้ำว่าตัวเองกำลังพร่ำบ่นอยู่ในใจอยู่อย่างเช่นนะคะ ทำไมชีวิตฉันซวยจัง ทำไมชีวิตฉันลำบากลำบน ทุกข์เข็ญขนาดนี้ ทำไมชีวิตของฉันจะต้องมาเจอกับคนแบบนี้คือ แค่นี้ก็เป็นคำพูดที่พร่ำบ่นในชีวิตของท่านแล้วทำให้ท่านขาดสันติสุข ที่พระเจ้าทรงสร้างท่านอย่างมีวัตถุประสงค์ แต่เมื่อท่านรู้วัตถุประสงค์ที่พระเจ้าสร้าง เมื่อท่านรู้ว่าพระเจ้าทรงรักท่านมากทรงสร้างท่านอย่างสวยงามและมีวัตถุประสงค์สร้างท่านแบบไม่เหมือนใคร ท่านจะจดจ่อ กับพระผู้สร้างท่านจะจดจ่อกับองค์พระผู้เป็นเจ้าที่สร้างท่าน เพราะท่านมีชีวิตบนโลกใบนี้อย่างมีความหมายท่านไม่ได้เกิดมาแค่ช่วยเหลือคนอื่นแต่ท่านเกิดมาเพื่อที่จะรับความรักจากพระเจ้าและแบ่งปันความรักของพระเจ้าให้กับคนอื่น ผ่านวิธีการที่พระเจ้าทรงเจิมท่านไว้ ผ่านวิธีการที่พระเจ้าทรงตั้งท่านไว้ผ่านวิธีการที่พระเจ้าทรงเขียน ทรงออกแบบชีวิตท่านไว้ผ่านวัตถุประสงค์ที่พระเจ้าทรงเขียนหรือของประทานหรือพรสวรรค์ที่พระเจ้าทรงเขียนในชีวิตของท่านไว้ พรสวรรค์หลายคนอาจจะเป็นการพูด การสนทนาการหนุนใจ การร้องเพลงการเขียนการยิ้มให้การหัวเราะ เพื่อช่วยเหลือใครสักคนหนึ่ง หรือ แค่เห็นคุณค่าชีวิตของตัวเอง แล้วให้คนรอบข้างได้เห็นคุณค่าในชีวิตของเขาแค่นี้ ท่านก็สามารถแบ่งปันความรักของพระเจ้าให้กับคนอื่นได้แล้วนี่คือเหตุผล ที่ท่านเกิดมานี่คือวัตถุประสงค์ที่พระเจ้าทรงเขียนชีวิตท่านขึ้นมา ไม่ว่าท่านจะมีทรัพย์สิน ไม่ว่าท่านจะมีทรัพย์สินสิ่งของมากน้อยหรือมากมายแค่ไหนก็ตาม หากท่านไม่ได้รับความรักจากองค์พระผู้เป็นเจ้าและแบ่งปันความรักของพระเจ้าให้กับคนอื่น ท่านจะไม่มีวันมีความสุขจริงๆเลย ท่านก็ยังจะวิ่งหาคำตอบ ในชีวิตอยู่นั่นแหละแต่เมื่อไรก็ตามไม่ว่ายากดีมีจน ไม่ว่าสถานะการเงินของท่านจะดีมากหรือ การเงินของท่านจะน้อยนิดแต่หากท่าน รู้จักพระเจ้าและรับความรักของพระเจ้าและรู้จักที่จะแบ่งปันความรักของพระเจ้าให้กับผู้อื่น แค่นี้แหละค่ะ นั่นคือวัตถุประสงค์ในการที่ท่านเกิดมาแล้วเพราะเงินทั้งหมดบนโลกใบนี้ก็จะมาลายหายไปหรือเงินของท่านเมื่อท่านตายจากโลกใบนี้ไปมันก็จะตกเป็นของคนอื่นอยู่ดีมันไม่ได้อยู่กับท่านตลอดไปเป็นนิจ แต่สิ่งที่อยู่กับท่านตลอดไปเป็นนิจ คือจิตวิญญาณของท่านและบำเหน็จของท่านที่อยู่บนสวรรค์ที่ แมลงมดหนอนไม่สามารถเจาะได้ เงินของท่านไม่สามารถสูญหายไปได้บำเหน็จของท่านสิ่งของที่พระเจ้าให้เป็นรางวัลบนบนสวรรค์ไม่สามารถมาลายหายไปได้แต่บนโลกใบนี้ทุกอย่าง หายไปจากชีวิตของท่านได้ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องนะคะขอที่พระเจ้าจะเทความรักมั่นคงของพระองค์ให้กับพี่น้องมากๆเพื่อพี่น้องได้ส่งต่อความรักนี้ให้กับผู้อื่นได้ด้วยขอให้ความรักของพระเจ้าเต็มล้นในหัวใจในจิตใจของเราและเติมเต็มพลังในวิญญาณของท่านให้เต็มเปี่ยมเพื่อให้ท่านได้มีกำลังในวันข้างหน้าขอพระเจ้าอวยพรค่ะ